ราะว่าปัญหาไม่ร่วมมือ ไม่ใช่มาดีวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ดีมาให้ตีเส้นมาให้สิ้นสุดวันที่สามสิบ แล้วก็ไม่ทำไง แล้วก็บอกทำไม่ได้มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ทำผิดกฎหมายไงก็แก้ไม่ทันให้รัฐบาลชะลอแล้วองค์กรระหว่างประเทศเขาชะลอให้ท่านไหม ชะลอไหมจ๊ะ ไม่แล้วมาถามผมได้ไง เพราะฉะนั้นผมก็ต้องแก้พรุ่งนี้ถ้าใครทำไม่ได้ก็ต้อง จะทำไงกันต่อ นะมันออกทะเลไม่ได้อยู่แล้วทำไงล่ะ จะให้ผมผ่อนผันเหรอผ่อนผันแล้วไอ้ ไอ้อยู่ๆเขาเล่นมาทำไงก็การค้าประมงทั้งหมดทั้งประเทศเสร็จหมดเลย ผมถามว่าผมจะเลือกอันไหนล่ะท่านเลือกอันไหน หืม ถ้าจะเลือกไอ้แปดหมื่น อะไรประมาณกี่พันลำเนี่ย ที่ยังไม่ยอมปฏิบัติตามกฎหมายแต่เรียกร้องให้รัฐบาลชะลอ ผมบอกถ้าปิด ไม่ออกก็ไม่ออก ถ้าผิดกฎหมายก็ดำเนินคดี เนี่ยเราปล่อยกันมานานแล้วเพราะอะไรความยากจน ทำร้ายคนจน ที่ผ่านมามันก็มันก็เขาเรียกอะไรเลือกปฏิบัติไม่ได้วันนี้ต้องปฏิบัติเหมือนกันหมด แผ่นดินนี้กฎหมายประเทศไทยก็ต้องกฎหมายที่เหมือนกันทั้งหมด ไม่ใช่เลือกปฏิบัติเจ้าที่พลเรือนหมู่ทหารต้องทำตามนั้น นะอธิบายให้เข้าใจไม่ใช่ผมไปรังแกเขานะ ผมให้โอกาสเขามานานแล้ว แล้วท่านจะทำไงอ่ะ ผมผ่อนผันไปอีกเท่าไหร่อ่ะพอสามเดือนมาหน้าขอต่อย มันต้องไปนี้มาตลอดอ่ะ เพราะประกาศไปตั้งสามเดือนหกเดือนมาแล้วเนี่ย วันนี้ก็ต้องดูที่กติกาของประเทศแล้วท่านขายปลาจับมาแล้วขายไม่ได้ท่านจะไปขายใครวันหน้าก็ราคาตกท่านก็ไปเรียกร้องให้ผมอุดหนุนราคาปลาอีกทีคนนี้